แมว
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 แมวแมว
แมว
แมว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 
แมวแมว
แมวแมว
แมว
แมวแมว
แมวแมว
แมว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  อ่ะแมวแมว แมว
เอา
เอา ดูดิ ทำหน้ายานุดูดิทำ ทำยานุดูดิ ทำยานุดู ทำงี้ทำงี้ เน่เน่เน่
แมว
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 แมว แมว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 
แมวแมว
แมวแมว
แมว
แมวแมว
แมวแมว
แมวแมว แมวแมว
แมวแมว
แมวแมวแมว
แมวอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ซีเรียน กินเลยลูกมัม โอ้โหมัม วันนี้หม่ำนะครับวันนี้หม่ำนี่นะหม่ำ โกโก้โกโก้หม่ำโกโก้ ตาขออันหนึ่งได้ไหม ได้ป่ะ เออกินเก่งไว้ กินยานุดูดิกินยานุดู อาปากกินให้ดูดิ นี่ยานุซื้อให้นะของยานุซื้อให้อ่ะเอาไป โอ้ยโอ้ยดูทำดูดิ ดูทำดิอ้าวทำไมคายออกแล้วลูก ไม่อร่อยหรือไงเอาใหม่